อันนี้คือ 1 ลิตรแล้วนะคะ คือซึมออกน้อยมาก จะทดสอบนะคะผ้าอ้อมสำเร็จรูปของผู้สูงอายุนะคะ โอไลเบนนะคะ ว่ามันจะซึมซับน้ำได้ดีแค่ไหนนี่ ความยืดเขานะคะ มีตั้งแต่ L ถึง XL ใส่ได้ตั้งแต่ถึงสะโพก 145 เลย เวลาฉีกอะใช้เสร็จฉีกอย่างนี้ได้เลยนะทุกคน นี่แบบนี้ เล็กจะบอกว่าผิวสัมผัสนี่คือแบบไม่หยาบด้วยนะ เออ นุ่มอยู่ เอามาแปะหน้า นุ่มอยู่นะทุกคน เขาบอกว่าอุ้มน้ำได้เยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าอุ้มน้ำได้แค่ไหนนะคะ อันนี้เขาจะมีขนาด 100 มิลนะคะ 100 มิล อ่ะ เล็กจะใส่ก่อนนะ 100 มิล ใส่ลงไปให้ชุ่มๆ เอาให้ทั่วๆเลยนะคะ เพราะปกติอะพวกผ้าอ้อมผู้ใหญ่เนี่ยคือแบบมันจะ นี่ อันนี้ 2 ถ้วยแล้วนะ 3 4 4 แล้ว อ่ะ 5 ค่ะ ดีตรงที่ว่า 5 6 7 8 9 ดูความอุ้มน้ำของเขานะคะ อันเนี้ย 9 ถ้วยละ 900 มิล อ่ะ 10 ถ้วยที่ 10 อันนี้คือ 1 ลิตรแล้วนะคะ 100 มิล 10 ถ้วย กระดาษแห้งๆแบบนี้นะคะ แปะลงไป ไม่มีน้ำซึมออกมาเลย ลงไป 1 ลิตรแล้ว มันจะเลอะน้ำแค่ไหน นิดเดียว คือซึมออกน้อยมาก ทุกคนเนี่ยเล็กกดแรงๆ นิดเดียวเองอะ ออกมาซึมน้อยมาก อันเนี้ย 1 ลิตรนะ ข้างหลังนี่คือแบบไม่มีน้ำเลยอะ ข้างหลังนี่คือแบบไม่ซึมน้ำเลยทุกคน อันเนี้ยระบายอากาศดีมาก จุได้เยอะมาก อันนี้ 1 ลิตรนะ ใครสนใจนะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ยืดหยุ่นดีมาก เล็กแปะพิกัดให้แล้วนะ